ดวงการเงินวันที่ สิบสาม ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไร มาดูกันค่ะ ดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฟังกันเลยค่ะ เปิดสัปดาห์แบบ feel ตันดารสุดๆ ค่ะ ค่าใช้จ่ายประเดิมเข้ามาเหมือนฝนเทไม่ยั้ง ทั้งค่ารถ ค่าไฟ ค่าใช้จ่ายบ้าน หรือรายจ่ายที่เลื่อนมาจากอาทิตย์ก่อน เหมือนโดนรุมยกเซต แต่ใจเย็นก่อน เพราะช่วงเย็นจะมีข่าวดีเรื่องเงินเข้ามาแบบเฉียดเฉียดๆเช่น ได้ค่าจ้าง ค่าของที่ขายไป หรือเงินโอนจากคนที่ค้างไว้ ใจฟูขึ้นมาทันที feel แบบเออ ยังรอดว่ะ ดวงการเงินของคนเกิดวันอังคาร ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฟังกันเลยค่ะ วันนี้เหมือนเป็นวันรั่วไหว ใช้จ่ายเพลินจนแทบไม่ได้พัก เงินออกไวมาก โดยเฉพาะของกิน หรือของน่ารักน่ารักที่เล็งไว้แต่ยังไม่ได้ซื้อ คุณอาจรู้สึก โอ้ย หัวจะปวด เพราะหมดไปแบบไม่รู้ตัว ถ้าอยากรอด ต้องรีบตั้งโหมด save ก่อนค่ำไม่งั้นคือ บ้าตายแน่แม่ แต่ข่าวดีคือมีคนชวนร่วมโปรเจกต์เล็ก ๆ ที่อาจมีรายได้เข้ามาในอนาคต ดวงการเงินของคนเกิดวันพุธ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฟังกันเลยค่ะ กลางสัปดาห์ไว้เริ่มขู่ขึ้น มีเงินหมุนเข้ามาบ้าง จากงานหรือดีลที่ค้างไว้ ช่วงนี้สมองไวคิดเรื่องหาเงินเก่งกว่าปกติ มีโอกาสได้ไอเดียดีๆ แบบเกินปุยมุ้ยจนอยากเริ่มอะไรใหม่ แต่อย่ารีบลงมือทันที ค่อยๆ วางแผน จะปังยาว ถ้าใจร้อนคือช็อต feel แน่ ดวงการเงินของคนเกิดวันพฤหัสบดี ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฟังกันเลยค่ะ วันนี้เงินอยู่ในโหมด cover ได้ แต่ต้องใจนิ่ง มีเกณฑ์ต้องจ่ายแบบไม่อยากจ่าย เช่น ช่วยเพื่อน จ่ายหนี้ หรือจ่ายของที่จำเป็นแต่ไม่อยากซื้อ ไว้แบบถอนหายใจแล้วกดใจ ช่วงค่ำมีโอกาสมีโชคเล็กๆ จากการเสี่ยง หรือมีคนให้ของฟรีมาปลอบใจ ถือว่าใจละมุนหน่อยตอนจบวัน ดวงการเงินของคนเกิดวันศุกร์ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฟังกันเลยค่ะ พี จี ไอ เอฟ แต่เงินไม่ค่อย F เหมือนเดิม รายจ่ายจากสายเที่ยว สายชิล สายกิน เริ่มโผล่เป็นดอกเห็ด เพื่อนชวนไปไหนคือปฏิเสธยาก ไว้แบบ เออ ไปก็ได้ ทั้งที่กระเป๋าเริ่มร้องไห้ แต่ระวังนะถ้าไม่คุมดีคือจบแบบ โอ้ยจะเคยซีแล้ว แนะนำแบ่งงบเที่ยวไว้อย่างชัดเจน ไม่งั้นสัปดาห์หน้ามีมาม่ารอแน่ ดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฟังกันเลยค่ะ วันนี้ถือว่าดีขึ้นเยอะ มีเกณฑ์ได้เงินคืนจากคนค้างไว้ หรือขายของแล้วมีเงินเข้ามา ไว้ใจฟูเบาๆ แต่ต้องระวังเรื่องการใช้เงินกับครอบครัวหรือคนรัก พอคุณอาจเผลอเปย์หนักแบบไม่รู้ตัว feel อยากให้แล้วค่อยคิดที่หลัง ถ้าอยาก balance ต้องรู้จักบอกตัวเองว่ายังไม่ต้องก็ได้นะ ดวงการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฟังกันเลยค่ะ ปิดสัปดาห์ด้วย vibe ละมุนใจสุดๆ คุณมีโอกาสจัดการการเงินได้ดีขึ้น เหมือนได้reset ตัวเอง มีเวลาเคลียร์หนี้เล็กๆ น้อยๆ หรือวางแผนเก็บเงินใหม่ บางคนได้แรงบันดาลใจจากโซเชียล หรือเพื่อนที่เริ่มออมเงินทำให้คุณอยากเปลี่ยน mindset ด้านการใช้จ่าย feel แบบรวยในใจก่อนรวยจริง จบแล้วค่ะ ฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าอยากดูดวงเรื่องอื่น ๆ หรือคลิปเต็ม ก็เข้าไปดูในช่องได้เลย แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ